สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมตัว Streamline นะครับโอ้รุ่นที่หายากมากๆเลยนะครับ แท้ทั้งคันนะครับผม G410 รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ฉลองครบรอบ 30 ปีนะครับ ไฟหน้าตัวท็อปด้วย จัดว่างามนะครับ กระทะนี่ปัดเงาด้วยนะครับ โอ้สวยงามมาก นี่ครับ Streamline เขียนไว้เลยนะครับเนี่ยฟอนต์ Streamline เลยนะครับ หัวไฮไลท์ด้วย จัดว่างาม โอ้มีแผงข้างด้วยนะครับ เป็น แหนบเพลาเดียวนะครับผม โอ้ไฟท้ายของเขาเป็น Streamline แน่นอนนะครับผม ทั้งคัน ส่วนใหญ่เราเจอถุงลมนะแต่คันนี้นะครับ เป็นสเปคพิเศษนะครับเป็นแหนบเพลาเดียวนะครับผม กระทะนี่เงาหรือจังนะครับ แม่ โอ้อย่างสวยอ่ะ เพราะว่าถังน้ำมันสองฝั่ง อันนี้300อ๋อ อันนั้น250อ๋อมีตัดแบต อ๋อมีตัดแบตด้วยนะครับตัดแบต โอ้ มีโอกาสพบได้ยากมากเลย รถเขาสวยมากเลย แค่ไฟหน้ากินขาดแล้วโอ้โห ยังอยากได้ผมยังอยากได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปขึ้นดูภายในกันครับ โอ้โหเปิดมาภายใน เป็นหนังนะครับเป็นหนัง โอ้หนัง นี่ฮะระบุเห็นเลยฮะ CG19H นะครับนี่ LA6x2MSZ นะครับ ชุดแต่งมีพวงมาลัยก้านไม้ด้วยนะครับ ประตูมีไฟ โอ้ แต่เราขึ้นชมภายในกันครับ โอ้โหหน้าจอเป็นสีด้วยนะครับโอ้โหสุดยอด ขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะครับผม โอเคเปิดแอร์ครับนิดนึง <laughs> เอาเป็นเบอร์2เนาะ เบอร์2ดีกว่าก็มี trailer brake นะครับมี trailer brake สวิตช์บล็อกแบ็กนะครับ สวิตช์ยกล้อนะครับ โอ้โห ฟังก์ชันต่างๆหัวรถอุตุถนนนะมาตรวัด ค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ โหรถเขาวิ่งมา 400,000 โลแล้ว อันนี้ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะครับอันนี้ก็ เห็นแบบว่ามันสวยนะครับเพราะว่าดูพวงมาลัยเลยครับท่านผู้ชม ที่เห็นนี่คือเป็นไม้แท้นะครับ พวงมาลัยหนังนะครับสลับไม้เย็บด้วยนะครับ โหแล้วขอบข้างล่างนี่ครับเป็นไม้ด้วยนะครับ โหยาวยันนี่เลย โอ้ มี เบรกไอเสีย cruise control นะครับมี PTO ด้วยนะครับ Opti Cruise นะครับมี Retarder ด้วยนะครับผม โอ้โหจัดเต็มจัดเต็มนี่นะฮะ Cruise Control Retarder นะครับ สุดนะครับคันนี้ ดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับข้างในเขา ที่นอน2ชั้นนะครับ มีม่านรอบคันด้วยนะครับม่านรอบคันตรงนู้นนะครับ แล้วเบาะที่ผมนั่งคือเป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เบาะหนังแท้ด้วยนะครับ โหนี่ม่าน โอ้สุดจริงอะ ในที่นอนเขาครับที่นอนของพี่เขา <laughs> เดี๋ยวดูลิ้นชักสิ อ๋อเก็บเอกสารนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น นี่ที่วางของนะครับผม ที่วางของที่ต่างๆนี่แอร์เนี่ยขอบแอร์เป็นโครเมียมด้วยนะครับนี่ขอบตรงนี้ก็เป็น โอ้ลายไม้นะครับ โอ้โห สุดยอดนะ แล้วก็ช่องเก็บของนะครับผมให้ลายเนี่ยมันใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยใหญ่มากนะครับเก็บเสื้อผ้าเก็บไปต่างๆนะครับ3ช่องแล้วก็มีช่องเก็บของตรงนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็มีทิปกันแดดนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ให้ดูชัดๆเลยฮะ โอ้โหสุดยอดอ่ะ โอ้ข้างบนนั่น มีไฟส่องด้วย โอ้โหใครได้ขับนี่สุดยอดเลยได้อารมณ์สุดๆอ่ะ โหมีเย็นเบรกหางเลยเนี่ย โหหน้าจอนี่ก็สุดยอดแล้วครับ เป็นโลโก้กิฟฟินเขาด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดอ่ะ แต่ชอบพวงมาลัยก้านไม้เนาะเนี่ย เนี่ยนะครับ ดูตามไม้เลย โอ้โห อ๋อ traction control อ๋อเพลาเดียวนมล็อกเพลาข้างนะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถล ไฟหมากไฟหรี่ไฟหน้านะครับ อ๋อ เปิดไฟหรี่หน้าจอก็จะดับอ๋อถ้าปิดปุ๊บอันนี้ก็จะติด กระจกก็ปรับ ซ้ายขวานะครับแล้วก็เอาขึ้นเอาลง นะครับผม โอ้โห จัดว่าเด็ดมากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้โห สุดยอดยิง streamline หัวไฮไลน์นะครับ หลายคนเอ๊ะในไทยคิดว่ามันไม่มีเนาะนี่ครับเห็นเป็นๆเลย <laughs> แต่เป็นรุ่นแรกก็เป็นสีน้ำเงินนะจะเป็นถุงลมนะตอนนั้นน่ะ แต่คันนี้ภายในมันคือมันหรูกว่ารุ่นแบบ ที่มานะครับ และสีบอลทองนี่คืออยากโรงงานหมดเลยนี่ โอ้โหแมนนวล จิ้มเข้าเกียร์ถอดเกียร์ เดี๋ยวนะลิ้นชัก นี่นะครับลิ้นชักเก็บของนะครับของ Streamline นะครับ โอเคเราก็ปิดนะครับปิด เสียงแน่น สุดยอด มอเตอร์200อ๋อไม่ใช่250อ๋อเป็น200เหรอเนี่ย อ๋อนึกว่า250อ๋อถังตรงนี้เป็นถัง200นะครับ ตอนนั้น300อ๋อเป็น500นี่เอง โอ้หัวน็อตนี่ก็เป็นสแกนเนียด้วยนะครับหัวน็อตเขาเนี่ย เป็นสแกนเนียด้วยนะครับ รุ่นพิเศษ เอาละครับพาเดินรอบคันกันไปเลยครับผม โอ้สุดยอดเลยคันนี้ <laughs> เนี่ยครับ คือ เนี่ยเนาะใส่แก้วใส่น้ำใส่อะไรแบบ โอ้โหมันใหญ่มันสูงอะครับคือมันน่าใช้ครับผมตัวเนี้ย เป็นดรัมเบรกนะครับไม่ใช่ดิสเบรกคันนี้เป็นดรัมเบรกนะครับจะใส่กระทะโอโคนะครับอลลอยแล้วก็ น็อตพิเศษนะครับชุบโครเมียมของแท้ด้วยนะครับเนี่ยของสแกนเนีย ตอนนี้นะครับแก้ม streamline แก้ม streamline นะครับ ถ้าเป็น New Series จะมีหูนะครับแต่นี่คือมันเป็นแก้ม streamline รูลมนะครับไว้ต้านลมประหยัดน้ำมันนะครับผมนี่ อันนี้ไฟหน้าเขาครับไฟหน้าเนาะไฟหรี่ จัดว่างามอะครับโคตรงามเลยอะ โอเคเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ